คันนี้นะครับที่ครบรอบ 60 ปีเนี่ยเขามีฟังก์ชัน Wireless Charging มาให้แล้วนะครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชนัทครับ ต้องบอกว่า Mitsubishi Pajero Sport นั้นเป็นรถที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานกว่า 20 ปีแล้วนะครับทำไมถึงได้รับความนิยมแบบนั้นใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าเมื่อนำราคาของตัวรถมาเทียบกับออปชันที่ได้แล้ว ทาง Mitsu Pajero นั้นเนี่ยก็ให้ออปชันมาอย่างเต็มที่คุ้มค่าคุ้มราคา เป็นรถที่ยอดนิยม ตลอดกาลจริงๆครับ และเนื่องในโอกาสครบรอบ 60 ปีของทาง Mitsubishi Motor Thailand นะฮะเขาก็ได้นำสี รถใหม่มาใส่ใน Pajero Sport คันนี้คือสีแดงแบบนี้ครับ เรียกว่าสีแดง Passion Red นะครับ เป็นสีที่ บ่งบอกถึง ความเป็นผู้นำของทาง Mitsubishi นะครับ สีแดงแบบนี้นะครับ ดูสปอร์ตดูเท่ แต่ก็ยังให้ความเป็นผู้ใหญ่ดูมีความน่าเชื่อถือ เหมาะกับคนที่ ต้องการจะใช้รถคันนี้เป็นอย่างมากเลยครับ ทุกคนครับ คราวนี้ลองเข้ามาดูสีตัวรถใกล้ๆกันดูบ้างครับ สีนี้นะครับเป็นสีที่ทำขึ้นมาในเฉพาะรุ่น Pajero GT Premium เท่านั้น หรือเรียกกันภาษาบ้านๆว่ารุ่นท็อปนั่นแหละครับ สีแดงเนี่ยจะมีเฉพาะในรุ่นท็อปอย่างเดียวนะฮะ ทั้งขับ 2 แล้วก็ขับ 4 เลย สีเนี่ยค่อนข้างจะประกายสู้กับไฟนีออนได้ดีนะฮะ ลองดูใกล้ๆกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าสวยถูกใจ กันหรือเปล่านะครับ ใครที่ได้เข้าไปเที่ยวงานมอเตอร์โชว์กันแล้วนะครับ ก็จะได้เห็นกับ Pajero สีแดง Red Passion คันนี้นะฮะต้องบอกว่าได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่สีแดงแบบนี้จะมีเฉพาะในรุ่นท็อปอย่างเดียวนะครับ ใครที่อยากได้แบบนี้ก็อาจจะต้องมองเป็นรุ่นท็อปไป เพราะงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูออปชันในรุ่นท็อปคันนี้ว่ามีอะไรที่พิเศษกันบ้าง และที่สำคัญครับมีออปชันเพิ่มมาด้วย เดี๋ยวค่อยๆไล่ดูกันไปทีละจุดเลยนะครับ
I remember the ocean. Memories die out too hard. We were traveling the night.
โอเคครับ คราวนี้ เรามาดูออปชันของทาง Pajero กันบ้างครับ ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะดูรีวิวกันมาเยอะแล้วเนาะว่าออปชันของ Pajero เนี่ยมีอะไรกันบ้าง วันนี้เนี่ยอะไรที่เคยดูกันไปแล้ว หรือว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้พิเศษมาก เดิมๆผมก็จะค่อยๆบอกไป แต่ก็จะไม่ได้ลงลึกนะครับ ผมจะเน้นไปที่ออปชันที่เป็นจุดที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ เอามาบอกให้เผื่อได้เอาไปใช้งานกันอย่างคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลย ด้านหน้านะครับสังเกตไหมครับว่าตรงไฟทั้ง2อันเนี่ย มันจะมีออปชันอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนว่าไฟทั้งสองอันนี้เป็น LED นะครับสำหรับรุ่นนี้จะมีออปชันอยู่ตรงนึงคือจุดนี้ครับจุดเล็กๆตรงนี้นะฮะ จุดเล็กๆตรงนี้คือเป็นจุดที่เอาไว้ใช้ฉีดน้ำเพื่อจะล้างไฟหน้านะครับเป็นระบบที่เอาไว้ล้างไฟหน้าขณะที่รถกำลังขับเคลื่อนอยู่เวลาที่เราไปลุยโคลนไปลุยฝุ่นหรือมี อะไรมาจับที่ตรงไฟหน้าของเราเนี่ยเราสามารถที่จะกดปุ่มที่ก้าน ตรงสวิตช์ของตัวพวงมาลัยนะครับ ฉีดน้ำขึ้นมาล้างกระจกได้เลยโดยที่เราไม่ต้องลงมาล้างรถเองเพราะงั้นเนี่ยเวลาเราขับรถอยู่มันเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ไฟเนี่ยส่องสว่างได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต่อมาครับในโคมนี่ครับจะสังเกตเห็นว่ามี crystal light ที่เป็น ตัวผลึกคริสตัลอยู่ตรงนี้นะครับตรงจุดนี้นะครับจะช่วยทำให้กระจายแสงของไฟ Daytime Running Light เนี่ยให้สว่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นมันจะเพิ่มความสวยงามด้วย ต่อไปเรามาดูกันตรงไฟที่อยู่ด้านล่างกันบ้างนะครับเจ้าโคมไฟตรงนี้นะครับถ้าเขาจะแบ่งออกเป็น3ฟังก์ชันนะครับก็คือข้างบนเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับที่เป็นไฟสีส้มนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับแต่ว่าที่พิเศษจริงๆเนี่ยคือไฟที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับไฟตรงนี้นี่จะทำหน้าที่ในการส่องสว่างขณะเลี้ยวที่ความเร็วไม่เกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันมีความดียังไงก็คือว่าเวลาที่เราเลี้ยวนะครับนอกจากจะมีไฟเลี้ยวแล้วก็ยังมีไฟที่ช่วยเลี้ยวด้วยคือทำให้เราเนี่ยเห็นทางได้ชัดเจนมากขึ้นไฟตัวนี้จะทำการส่องสว่างออกมาด้านข้างนะฮะเพื่อให้เกิดความสว่างในจุดด้านข้างตรงนี้ให้เห็นได้ชัดเจนทำให้เราเนี่ยเห็นอะไรที่ปกติแล้วรถทั่วไปจะไม่สามารถทำได้ไม่มองไม่เห็นแต่ถ้าเรามีตรงนี้จะทำให้มองเห็นข้างๆด้วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาที่เราจะเลี้ยว และที่สำคัญเวลาที่เราถอยหลังนะครับเข้าเกียร์ถอยหลังไฟตรงนี้นะฮะจะติดขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยทั้งสองข้างเพราะงั้นเนี่ยก็จะทำให้เราเห็นรอบคันได้ง่ายขึ้นนะครับสว่างมากขึ้นก็ปลอดภัยมากขึ้นครับโอเคครับคราวนี้เรามาดูระบบ ประตูอัจฉริยะ KOS กันบ้างครับบางคนดูรีวิวกันไปแล้วก็ยังไม่เข้าใจว่า KOS นั่นคืออะไรเดี๋ยววันนี้โค้ชณัฐจะมาอธิบายให้ฟังกันแล้วกันนะครับว่าประตูตัวนี้ใช้งานยังไงแล้วมันดียังไงบ้างนะครับ ประตูตัวนี้นะครับคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กุญแจตัวนี้อีกต่อไปเพียงแค่เรามีกุญแจตัวนี้อยู่ในระยะ ใกล้กับตัวรถนะครับยืนประมาณนี้สามารถที่จะเปิดประตูรถได้เลยโดยที่เรากดสวิตช์ที่อยู่ตรงนี้ด้านข้างอันนี้สมมติเก็บใส่กระเป๋าเลยนะครับเก็บใส่กระเป๋าแบบนี้เลยไม่มีในมือนะครับแล้วเราก็กดเปิดที่ประตูด้านข้างแบบนี้ปึ๊บ จะสังเกตว่ากระจกมองข้างจะเปิดออกมาแบบนี้นะครับคือรถเนี่ยพร้อมที่จะให้เราเข้าไปด้านในได้แล้วแต่ถ้าสมมุติว่า เราไม่มาเปิดประตูรถคือรถไม่มีการเปิดประตูเกิดขึ้นนะครับรถจะล็อกเองภายใน 30 วินาทีเป็นระบบความปลอดภัยป้องกันการโจรกรรมของระบบตัว KS ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าประตูเนี่ยจะล็อกเองไหมนะครับภายใน 30 วินาทีให้ดูที่กระจกมองข้างนะครับถ้าประตูล็อกกระจกมองข้างจะพับเองอัตโนมัติแบบนี้นี่ล็อกแล้วเป็นไงครับนี่พูดยังไม่ทันจบเลยเนี่ยล็อกเรียบร้อยเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวมาเปิดใหม่กันอีกรอบเปิดใหม่ครับปึ๊บ แล้วเราก็เปิดประตูเข้าไปได้เลยนะครับแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ เพราะเนี่ย แบบนี้เนี่ยมาให้กับทุกรุ่นเลยนะครับตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยก็มีระบบนี้มาให้แล้วเพราะงั้นเนี่ย ออปชั่นเขามาให้เต็มอย่างที่บอกไว้ในต้นคลิปจริงๆครับเลยเป็นรถยอดนิยมแบบนี้นี่เองครับ
I remember the ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains.
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่า Pajero Sport คันนี้นะครับที่ครบรอบ 60 ปีเนี่ยเขามีฟังก์ชัน Wireless Charging มาให้แล้วนะครับ เป็นตัวชาร์จแบบไร้สายเวลาที่เราขับรถไปนะครับเราไม่จำเป็นต้องเสียบสายชาร์จอีกแล้วขอแค่โทรศัพท์เราเนี่ยมีฟังก์ชันในการชาร์จแบบไร้สายเราเอาโทรศัพท์สอดเข้าไปแบบนี้นะครับเขาก็จะชาร์จให้เราเองเลยนะฮะง่ายสะดวกสบายครับแล้วก็ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วย ต่อมาครับเรามาดูกันที่พวงมาลัย มัลติฟังก์ชันของ Pajero Sport กันบ้างนะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบหุ้มหนังนะฮะแล้วก็มีฟังก์ชันการควบคุมทั้งตัวเครื่องเสียงก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับอยู่ตรงนี้ คำสั่งเสียงเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ทำได้หมดนะครับแล้วก็ทางฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นการควบคุมความเร็วรถหรือเรียกง่ายๆว่า Adaptive Cruise Control ในรุ่น GT Premium นะครับก็จะมีทั้งกล้องรอบคันควบคุมความเร็วรถ แล้วก็มีสามารถที่จะ กำหนดระยะห่างของตัวรถด้านหน้ารถที่อยู่ด้านหน้าเราได้ด้วยนะครับขณะที่วิ่งอยู่ขณะที่ใช้การควบคุมความเร็วรถอยู่เนี่ยเพิ่มความเร็วลดความเร็วได้ เป็นฟังก์ชันที่มาครบพร้อม จัดเต็มสำหรับ Pajero Sport คันนี้เลยครับโอ้โหดู ใช้ง่ายนะครับแล้วก็ปุ่มนี้ก็ใหญ่ ทุกคนครับเดี๋ยวคราวนี้โค้ชนัทจะพามาดูเรื่องของเครื่องเสียงกันบ้างนะครับว่าเครื่องเสียงคันนี้เนี่ยสำหรับ GT Premium เนี่ยเขามีออปชันให้ใช้งานอะไรบ้างบางคนเนี่ยดูรีวิวไปก็ยังไม่รู้เนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะเจาะลึกถึงเครื่องเสียงเลยว่าใช้งานยังไงใช้งานง่ายครับเดี๋ยวมาดูด้วยกันเลยว่าใช้งานเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับ วิธีการ เชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto นะครับง่ายนิดเดียวเลยครับเราแค่มีโทรศัพท์นะครับแล้วก็สายชาร์จนะฮะแต่ต้องเป็นสายชาร์จที่เป็นของแท้เท่านั้นนะครับเราก็เอาสายชาร์จเนี่ยเสียบเข้าไปที่ช่อง USB ตัวนี้นะครับเสียบไปปุ๊บแบบนี้แล้วเขาก็จะขึ้นแจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับมีให้แบบว่าเราจะใช้ Apple CarPlay หรือ Android Auto ในครั้งนี้เท่านั้นหรือว่าแบบตลอดไปเลยก็ได้นะครับในครั้งนี้ผมจะใช้แบบนี้ไปก่อนเนาะแบบแค่ใช้ครั้งเดียวไปก่อนพอเรากดแบบนี้แล้วเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ Apple CarPlay ขึ้นแบบนี้ส่วนใครที่ใช้ Android ก็จะขึ้นว่า Android Auto นะครับเราก็กดเข้าไปปั๊บแบบนี้ก็จะเห็นว่ามีฟังก์ชันให้ใช้แบบเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงหรือจะเป็น Map นะครับเป็น GPS นะครับสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับเราก็เสิร์ชหานู่นนี่นั่นได้เลยหรือเราจะใช้แบบ แอปตัวอื่นก็ได้นะนี่ดูนะครับอันนี้คือแอปที่มีอยู่ในเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Line Spotify หรือ JOOX เนี่ย Google Map ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะใครที่ถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลยคือ
ค้นหาเส้นทาง
สามารถที่จะค้นหาเส้นทางได้นะครับสะดวกสบาย ใครสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลยเดี๋ยวลองดูเนาะ Google Map นะครับ วิธีการง่ายมากนะครับเราสามารถ พูดแบบเป็นคำสั่งเสียงได้เลยโดยไม่ต้องพิมพ์นะฮะเรากดตรงปุ่มนี้นะครับคำสั่งเสียงปุ๊บ เราก็บอกไปเลยครับ Future Park รังสิต นี่ครับก็ขึ้นมาเลยว่าเป็น Future Park รังสิตแล้วกดเข้าไปครับ ให้เขานำทางไปได้เลยเริ่มต้น นะครับกดยอมรับ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามทางคู่ขนานถนนพหลโยธิน
นี่ฮะ แค่นี้เองครับเราก็มี GPS ไว้ใช้กับรถเราแล้วนะครับแล้วก็ เที่ยงตรงด้วยนะฮะสะดวกสบายครับหรือใครจะฟังเพลงเนี่ยก็มีแอปพลิเคชัน JOOX ก็ใช้ได้ Spotify ก็ใช้ได้นะครับวันที่ก็มีให้ดูแล้วครับแล้วก็ Line เนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนอัตโนมัติเลยนะครับถ้าเราตั้งแจ้งเตือนไว้ที่โทรศัพท์นะฮะ ลองเข้าไปดู Line ก็ได้ครับนี่ เห็นไหมครับ
ฉันต้องการเข้าถึงข้อมูลในแอปไลน์ของคุณเพื่อทำสิ่งนี้
นี่ครับ
คุณต้องการให้ฉันอ่านข้อความที่ได้รับจากใคร
จาก
ขอโทษด้วย ฉันไม่ค่อยเข้าใจ คุณต้องการให้ฉันอ่านข้อความ
คือว่า ข้อความในไลน์เนี่ยผมจะบอกว่ามันจะแจ้งเตือนขึ้นมาก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นความลับนะครับผมจะไม่เปิดให้ดูเนาะอันนี้เป็นไลน์ส่วนตัวของผมเองนะครับแต่ว่าเวลาที่มีไลน์เด้งเข้ามาเนี่ยก็จะมี เป็นแท็บบาร์ขึ้นมาตรงนี้เด้งขึ้นมานะครับว่า ได้มาจากที่ไหนแต่ว่าไม่ได้โชว์ข้อความนะครับแต่ว่ารู้ว่าใครเป็นคนส่งมาเนาะแบบนี้นะครับก็สะดวกสบายไปนะฮะ ส่วนใครที่โทรเข้ามาก็สามารถรับสายผ่าน ตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับก็จะมีปุ่มรับสายวางสายด้วยเราไม่ต้องทิ้งมือไปจากพวงมาลัยเลยเราก็ สามารถที่จะควบคุมตัวรถได้นะครับ ทุกคนครับหลังจากที่ดูเรื่องของ Entertainment ในรถไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็มาดูเรื่องของความปลอดภัยในตัวรถกันบ้างครับต้องบอกว่าตัวรถ Pajero เองนะครับก็มีระบบความปลอดภัยที่เป็นแบบอัตโนมัติคือเขาสามารถที่จะทำให้เองเลยแบบอัตโนมัตินะครับก็เดี๋ยวเราไล่ไปเลยเนาะก็จะมีตรงนี้ครับที่เป็นชิ้นใหญ่ๆตรงนี้นะครับเป็นกระจกมองหลัง ที่เวลาที่ มีรถนะครับเขาเปิดไฟสูงมาหรือว่าไฟสว่างมากจนเกินไปเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับคือตรงนี้นะครับเขาจะจับดูแสงที่ส่องมานะฮะแล้วถ้าแสงเนี่ยสว่างมากเกินไปเขาจะหรี่ให้อัตโนมัติเรียกว่าเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินั่นเองครับคือมาจ้าปุ๊บเนี่ยหรี่มันจะได้ไม่ต้องส่องตาเราทำให้เราเนี่ยปลอดภัยมากเวลาที่เราขับรถสังเกตไหมครับว่ารถที่ไม่มีระบบตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราเจอรถที่สูงหรือรถที่ใหญ่วิ่งตามหลังมาเนี่ยแล้วไฟมันสะท้อนเข้าตาเราเนี่ยมันจะเป็นอันตรายได้นะครับซึ่งรถคันนี้นะครับก็มีระบบแบบนี้มาให้เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นในแบบที่เจอกับไฟแรงๆแบบนั้นนะครับต่อมาครับจะเป็นระบบที่เป็นระบบเซ็นเซอร์นะครับที่อยู่ด้านหน้ากระจกตรงนี้นะฮะที่เป็น เปิดไฟอัตโนมัติรวมทั้งปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยทำให้เราเนี่ยไม่ต้องที่จะ ละสายตาหรือเสียสมาธิในการขับรถเราปล่อยให้รถเนี่ยทำระบบพวกนี้อัตโนมัติไปได้เลยนะครับเปิดไฟ หรือจะเป็นปัดน้ำฝนเนี่ยสบายครับทำให้เองหมดเลย Pajero เนี่ยฉลาดจริงๆครับ มาพร้อมกับฟังก์ชันครบๆแบบนี้เลยครับต่อมาครับมาดูฟังก์ชันที่อยู่ตรงโซนตรงกลางตรงนี้กันบ้างนะครับก็นอกจากเกียร์ที่เป็นออโต้8 speed แล้วเนี่ยอันนี้น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับก็จะมีฟังก์ชันที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold ให้ด้วย เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยว้าวกันแล้วแต่ auto brake hold เนี่ยผมบอกเลยว่าได้ใช้งานกันบ่อยแน่ถ้าใครที่ได้ใช้เนี่ยจะต้องติดใจครับเพราะว่าทำให้เราเนี่ยไม่ต้องที่จะเหยียบเบรกค้างตลอดเวลาลองคิดสภาพนะครับว่าเราขับรถไปติดไฟแดงนะฮะนานๆนะครับเราจะต้องเหยียบเบรกค้างไว้หรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนเกียร์มาเป็นเกียร์ P หรือไม่ก็เกียร์ N เนาะแต่เกียร์ N เนี่ยก็ต้องเหยียบเบรกค้างไว้อยู่ดีเพื่อความปลอดภัยถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเรามี auto brake hold แบบนี้แล้วเนี่ยเราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ เขาจะเบรกให้เราโดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกเลยแม้จะอยู่ที่เกียร์ D นะครับพอไฟเขียวปุ๊บเราอยากจะออกตัวอยากจะขับเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเราแค่เหยียบคันเร่งออกไปเขาก็ขับปลดล็อกตัวเบรกโฮแล้วขับออกไปได้เลยเพราะงั้นเนี่ยสะดวกสบายมากครับไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์แถมรถก็ยังเบรกให้เองด้วยนะครับ ตรงนี้ มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะ แล้วก็ตัวคอนโซลตัวนี้นะครับก็ยังมี ตัวหุ้มหนังครับเป็นเหมือนแบบเป็นนวมหุ้มหนังตรงนี้นะครับเพื่อให้เวลาที่เราขับขี่เนี่ยเวลาเข่าเราไปโดนตรงข้างๆเนี่ยสามารถที่จะ อิงได้หรือเวลากระแทกเข้าไปเนี่ยก็จะไม่เจ็บเข่าด้วยนะครับมันเป็นแบบว่า signature เล็กๆน้อยๆที่เพิ่มเข้ามาแต่ผมคิดว่าก็มีความสำคัญนะครับทำให้หรูหราด้วยแล้วก็ support ในการขับขี่ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญครับมาดูตรงนี้กันบ้างฮะตรงนี้คือเป็นช่องพิเศษที่บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ใช้งานเลยออกรถไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับอันนี้เป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆตรงนี้ผมจะเอาไว้เก็บพวกกุญแจบ้านอะไรเงี้ยนะครับวางไว้ครับหรือเป็นของที่เป็นแบบโทรศัพท์ power bank อะไรก็ตามที่เป็นของกระจุกกระจิกก็จะไว้ตรงนี้นะครับซ่อนเอาไว้ตรงนี้
ทะลุกันได้
เนี่ยครับมันทะลุกันได้นะมันเชื่อมกันระหว่างสองฝั่งระหว่างคนขับกับคนที่นั่งด้านข้างด้วยนะครับ พื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมดีจริงๆครับ ต่อมามาพูดถึงเรื่องของ ระบบปรับอากาศภายในรถกันบ้างนะครับสำหรับรุ่น Pajero GT Premium คันนี้นะครับก็มีระบบปรับอากาศที่แยก อุณหภูมิได้ทั้งสองฝั่งเลยปัญหาที่ว่าเราจะทะเลาะกับคนข้างๆเราว่าฉันร้อนเธอหนาวปรับอุณหภูมิหน่อยได้ไหมอันนี้ตัดปัญหาไปได้เลยเพราะว่าแยกอุณหภูมิทั้งสองฝั่งใครร้อนใครหนาวปรับกันตามใจเลยครับที่สำคัญแล้วในรุ่นนี้นะครับก็ยังมีระบบฟอกอากาศนาโนอิมาให้ด้วยคือเขาจะฟอกอากาศภายในรถให้เองเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ย
ฝุ่น PM 2.5
อากาศ ในรถหรือฝุ่น PM 2.5 เนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อคนในรถแน่นอนและยังปล่อยประจุบวกลบเข้ามาที่ผิวหนังของเราด้วยทำให้ผิวหนังเราเนี่ยชุ่มชื้นตลอดเวลาน่าจะถูกใจคุณผู้หญิงหลายๆคนนะครับผิวจะได้ไม่เสียนะ ทุกคนครับต้องบอกว่าด้านหลังเนี่ยนั่งสบายจริงๆนะครับผมเนี่ยสูงประมาณ175เซนติเมตรนะครับแล้วก็ ผมเนี่ยนั่งยังสบายอยู่ตะกี้นี่คือเบาะอันนี้คือผมปรับไว้แบบว่าผมขับจริงๆนะครับอันนี้คือหัวเข่าเนาะรูมเล็กเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างมากต้องบอกว่า Pajero เนี่ยนั่งสบายกันอยู่แล้วนะครับต่อมาฮะผมอยากจะให้ดูจุดหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับเบาะหลังสำหรับรถครอบครัวแบบนี้นะครับก็คือจุดนี้ครับ สำหรับใครที่ไม่ได้ไปกันแบบเต็มคันรถเนาะไปกัน 4-5 คนมีที่วางแขนให้แล้วที่วางแขนเนี่ยก็ยังมีที่วางแก้วให้ด้วยเป็นแบบ soft touch แบบนี้นะครับก็คือแบบกดแบบเบาๆก็ออกมาหรูหราแบบนี้เลยใส่ได้2แก้วนะฮะ และที่สำคัญนะครับด้านหลังนะครับก็ยังมีหน้าจอแสดงผลแบบนี้มาให้ด้วยนะครับเป็นหน้าจอที่สามารถที่จะเชื่อมผ่านบลูทูธนะครับได้เลยคือเราจะมีสาย HDMI dongle ให้ด้วยเชื่อมต่อกับโทรศัพท์แล้วก็หน้าจอของโทรศัพท์เนี่ยก็จะไปโผล่ที่หน้าจอใหญ่ขนาดนี้ได้เลยนะครับดูหนังฟังเพลงเนี่ยสบายแยกกับจอหน้าเลยที่สำคัญนะฮะเขายังแถมหูฟังมาด้วยในกรณีที่ว่าไม่อยากจะไปรบกวนกับคนขับนะครับเราก็สามารถที่จะใช้หูฟังแบบนี้นะครับเชื่อมต่อ กับหน้าจอได้เลยไร้สายด้วยแล้วก็ให้มาถึง2อันเลยนะครับอีกอันนึงนี่อยู่ตรงข้างๆผมนี่แต่นี่ผมเอาออกมาให้ดูก่อนหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับหรูหราเลยนะ ไม่ธรรมดานะครับอ่ะวางหูฟังไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับใครที่นะฮะ จะต้องทำงานในรถเนาะมีโน้ตบุ๊กหรือแบตจะหมดอะไรก็ตามนะครับเรามี USB ตรงนี้ให้อีก2อันลองเข้ามาดูใกล้ๆนะครับนี่เป็น USB อีก2อันเชื่อมต่อชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยใครอยากใช้โน้ตบุ๊กเรามีปลั๊กไฟให้ด้วยนี่ครับเห็นไหมครับ เป็นปลั๊กไฟแบบจ่ายไฟที่150 วัตต์เลยเพราะงั้นเนี่ยโน้ตบุ๊กเนี่ยสบายเลยนะใช้แบบ ทำงานไปในรถได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีที่ใส่เอกสารนู่นนี่ของกระจุกกระจิกอีกด้านหลังของเบาะเนี่ยทั้ง2อันเลยนะบางรุ่นเนี่ยมีแค่ที่เดียวนะครับแต่นี้ให้มาทั้ง2อันเลยออปชันเนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มมากเลยครับสำหรับคนที่นั่งด้านหลังเนี่ยรับรองว่า ทำงานไปนั่งไปหรือจะ entertain ดูหนังฟังเพลงสบายเลยครับ เยี่ยมจริงๆโอเคครับเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับด้านท้ายเนี่ยออกแบบใหม่นะครับบางคนอาจจะยังไม่ทันได้สังเกตไฟท้ายเนี่ยก็ทำให้สั้นลงนะครับเป็นแบบว่าสเปกตรัม LED ทำให้ไฟท้ายเนี่ยดูสั้นลงนะครับปกติเนี่ยรุ่นก่อนหน้านี้จะยาวมากแล้วก็จะโดนแบบว่าเฮ้ยทำไมไฟมันยาวจังเลยอันนี้ทำให้สั้นลงแล้วนะครับทำให้ดูออกแนวยุโรปมากยิ่งขึ้นดูสวยดูแบบนี้เลย
We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet.
คราวนี้นะครับเรามาดูฟังก์ชันการเปิดประตูของ Pajero Sport กันบ้าง ต้องบอกว่าพิเศษมากครับ เพราะว่า Pajero Sport เนี่ยสามารถที่จะใช้ เท้าของเราในการเปิดประตูได้นะครับ โดยมีเซ็นเซอร์อยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ คือตรงจุดนี้กับจุดตรงนี้นะครับ เดินมาทางไหนก็สามารถเปิดได้เลย ใกล้ตรงไหนเปิดตรงนั้นครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแบบนี้นะครับ ยื่นเท้าแบบนี้ แล้วเราก็ดึงออกแบบนี้เลยครับ ประตูก็จะทำการเปิดเองอัตโนมัติแบบนี้เลย นอกจากที่เราจะใช้นะครับมือในการกดสวิตช์เปิดปิดแล้วเนี่ยก็ยังสามารถใช้เท้าได้ด้วยนะฮะ และก็ยังมีการเปิดปิดประตูเนี่ยอีกหลายรูปแบบเลยนะครับ รวมทั้งจะมีปุ่มที่คอนโซลด้านหน้ารถด้วยนะครับในการเปิดประตูท้ายแบบนี้ แล้วก็ยังมีปุ่มที่อยู่ในกุญแจด้วย สามารถที่จะสั่งให้เปิดประตูท้ายไฟฟ้าผ่านกุญแจก็ได้นะครับ คือครบทุกรูปแบบที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้เลย ชอบแบบไหนเปิดแบบนั้นเลยครับ คราวนี้มาดูเบาะกันบ้างเบาะด้านหลังครับ แถวที่ 3 แบบนี้นะฮะวิธีการพับเบาะด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเรา ไม่ได้ไปกันหลายคนเนาะยังไม่ไปไม่ถึง7คนด้านหลังนี่ยังว่างอยู่สามารถที่จะเปลี่ยนที่นั่งด้านหลังเนี่ยให้เป็นที่ใส่ของได้วิธีการพับเบาะง่ายนิดเดียวครับ จะสังเกตเห็นไหมครับว่าจะมีเชือกที่อยู่ตรงนี้นะครับเราดึงเชือกที่อยู่ฝั่งนี้ก่อนเนาะดึงปุ๊บแบบนี้ เบาะที่อยู่ตรงนั้นนะครับเขาจะเด้งพับขึ้นไปข้างบนแบบนั้นนะฮะเด้งไปแบบนั้นแล้วเสร็จแล้วให้เรามาดึงเชือกตัวนี้นะครับนี่ดึงเชือกตัวนี้ดึงเข้ามาปุ๊บแบบนี้นะครับแล้วเราก็ ผลักเขาเข้าไปครับแล้วก็เลื่อนลงไปแบบนี้เลย ก็จะได้ที่ใส่ของแบบนี้เพิ่มเข้ามานะฮะทำแบบนี้ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมทำให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะดึงสลักตัวนี้ก่อนเพื่อให้เบาะที่นั่งอยู่ตรงนี้พับขึ้นไปนะครับแบบนี้ปุ๊บเบาะจะพับขึ้นไปเองอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วเราก็ดึงเบาะตัวนี้พับลงไป เป็นไงฮะ
'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever
คุณผู้ชมครับเวลาที่เราไปรถกัน7คนนะฮะคนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยครับเขาก็ต้องมีบางคนเดี๋ยวนี้ทุกคนมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนกันหมดแล้วใช่ไหมล่ะครับ ด้านหลังเนี่ยบางคนไม่รู้จะไปชาร์จแบตตรงไหนผมบอกเลยนะครับว่ามีจุดชาร์จแบตที่ซ่อนไว้อยู่สำหรับ Pajero คันนี้ครับคือจุดนี้นะครับ นี่จุดนี้เป็นจุด power outlet นะฮะเป็นจุดที่สามารถที่จะเอาอะแดปเตอร์นะครับเสียบเข้าไปเป็นที่ชาร์จแบตของ แถวที่3ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าคนที่นั่งแถวที่3เนี่ยจะไปแบบว่าลำบากคนข้างหน้าสามารถชาร์จไปเล่นไปได้เลยขณะที่อยู่บนรถนะครับสะดวกสบายจริงๆเลยครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะพามาพับเบาะแถวที่2กันบ้างนะฮะว่าวิธีการพับเนี่ยพับยังไงนะครับพับง่ายมากครับ เรามาดูตรงสลักตรงนี้นะฮะสลักอยู่ตรงนี้นะครับเราก็แค่จับตรงนี้แล้วดึงเข้าหาตัวเองครับแบบนี้ปุ๊บแล้วก็พับขึ้นมาเลยนี่ครับเห็นไหมครับง่ายไหมครับคราวนี้เวลาที่เราไม่มีคนมานั่งแถวที่2เราต้องการที่จะนำรถคันนี้ไป ขนสัมภาระขนของเยอะๆนะครับเราก็แค่เอาเบาะตัวนี้ครับลงมาแบบนี้นะฮะแล้วสังเกตไหมครับว่ามีเหล็กตรงนี้อยู่เหล็กตัวนี้นะครับจะช่วยทำให้ตัวหนังตรงนี้นะครับไม่ไปเปื้อนกับตัวพื้นที่อยู่ด้านใต้ของเบาะด้านหน้าแล้วก็ยังสามารถที่จะรับน้ำหนักได้มากขึ้นด้วยโดยวิธีการนะครับตอนแรกเหล็กอยู่นี้ใช่ไหมวิธีการเราเอาเหล็ก กลับมาแบบนี้แล้วก็วางลงไปครับนี่ นะครับถ้าไม่มีเหล็กเนาะถ้าสมมติเอาเหล็กแบบนี้มันก็จะลาดไปแบบนี้เลยแต่ถ้าใช้เหล็ก วางแบบนี้ก็จะทำให้เรียบเท่ากันนะครับแล้วก็ยังรองรับน้ำหนักได้แถมยังทำให้เบาะเนี่ยไม่เปื้อนแล้วก็ ไม่เกิดการแบบว่าขาดด้วยเผื่อว่ามีอะไรแบบว่าเป็นจุดที่แบบมีคมอยู่ตรงนี้เนาะเวลาเราทำอะไรหล่นลงไปนะครับมาทิ่มเบาะได้อันนี้ก็เป็นการรักษาดูแลเบาะด้วยแถมยังรับน้ำหนักได้อีกเยอะด้วยนะครับ แบบนี้ครับ พับให้ดูอีกฝั่งหนึ่งครับนี่ ปั๊บ เอาเหล็กลงแล้วก็วางปั๊บนี่ ใส่ของ ได้เยอะเลยครับ ขึ้นมา นอนให้ดู ยังไงครับทุกคน ขึ้นมานอนด้วยกันได้นะฮะ ยังมีที่ว่างเหลืออยู่ เฮ้ ว่างใหญ่ นั่งสบายจริงๆนะครับปูเสื่อนอนได้เลยเนี่ย สำหรับใครนะครับที่อยากจะออกรถ Pajero Sport ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับก็ทาง Mitsubishi เนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะคือเขามีแพ็กเกจฟรีค่าบำรุงรักษา 5 ปีเต็มมูลค่า 35,000 บาทดอกเบี้ยพิเศษ 0.99 แล้วก็ยังฟรีประกันด้วยนะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยลองไปดูที่โชว์รูมนะครับเขาอาจจะมีแถมเพิ่มเติมให้ด้วยใครที่สนใจอยากจะ ออกรถ Pajero Sport แบบนี้แล้วได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ทักเข้ามาหาเราใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเราอยู่ที่ Mitsubishi Able นวนครสาขานวนครครับ สำหรับวันนี้คนนั้นลาไปก่อนสวัสดีครับ